ทุกคนมีสิทธิ์ทำความดีแต่ความดีนั้นต้องประกอบด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์บนพื้นฐานของความถูกต้องเพราะคำว่าทำความดีนั่นหมายถึงการทำความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและผู้อื่นแต่ถ้าการทำความดีนั้นแล้วสร้างความสุขให้แก่ตน บนความทุกข์ของคนอื่นนั่นก็เป็นความดีแท้จริงไปไม่ได้ภาชนะที่รั่วไม่ว่าเราจะพยายามตัดตวงความสุขลงไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันเต็มความสุขจะเต็มได้จำเป็นต้องทำภาชนะที่รองรับคือหัวใจดวงนี้ให้เต็มบริบูรณ์ให้ได้เสียก่อน นั่นก็คือการรักษาสินห้าให้บริสุทธิ์นั่นเองเพราะสินห้าหมายถึงความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นเครื่องหมายของความดีที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์แน่นอนว่าเราทำให้คนทั้งโลกเข้าใจในสิ่งที่เราทำทั้งหมดไม่ได้หรอกจงภูมิใจในความดีที่ตนทำแม้น้อยหนึ่ง มันก็คือความทีผู้ชายคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่าถ้าทุกคนมัวแต่ปิดทองหน้าพระพระก็จะไม่มีวันสวยงามเต็มองไปได้ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีคนที่เสียสละปิดทองหลังพระพระพุทธรูปจึงจะสวยงามเต็มบริบูรณ์ได้ก็เพราะมีคนเสียสละ ติดทองหลังพระนี่แหละ